วิธีซ้อนวีดีโอไว้ข้างหลัง หรือตัวหนังสือไว้ข้างหลังตัวเราที่อยู่ข้างหน้านะครับทำยังไงไปดูกันครับ
สำหรับใครที่พูดหน้ากล้องอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้เลยครับผม เทคนิคนี้จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้วิดีโอไม่น่าเบื่อนะครับ พอเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็นำเข้า CapCut ได้เลยครับ ในกรณีนี้ผมนำเข้าไป สอง คลิปนะครับ คลิปหลักกับคลิปที่เราจะเอาไปซ้อนข้างหลังนะครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก จากนั้นให้เลือกที่คลิปที่เราจะไปซ้อนข้างหลังนะครับ แล้วเลื่อนหาปุ่ม Overlay นะครับ คลิปมันก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับ ให้ทำการ Duplicate หรือทำสำเนาคลิปหลักเรามาอีกหนึ่งอันนะครับ จากนั้นก็ Overlay ขึ้นมาให้มันอยู่บนสุดนะครับ เราจะทำการลบพื้นหลังคลิปที่อยู่บนสุดนะครับ โดยการเลือกที่ตัวเรานะครับ พอระบายที่ตัวเราเสร็จแล้วเราก็กดลบพื้นหลังได้เลยครับ ลากคลิปที่เราจะซ้อนพื้นหลังให้มาอยู่ด้วยกันนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการมาสของคลิปที่เราจะเอามาอยู่ด้านหลังนะครับ คลิกที่ตัวคลิปนะครับ แล้วเลื่อนหาคำว่ามาสนะครับ โดยเราจะใช้เป็นตัวแรกนะครับ เราดึงปุ่มสีขาวลงนะครับ ค่อยๆดึงเพื่อกระจายความเนียนของมาสนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอที่อยู่ข้างหลังเราแล้วนะครับ เพื่อดึงความสนใจคนดู แล้วในส่วนของตัวหนังสือนะครับ เราก็แค่สร้างตัวหนังสือขึ้นมานะครับ แล้วกดไปที่ layer ตัวหนังสือนะครับ เลื่อนหาคำว่า layer แล้วกดจากนั้นให้นำข้อความไปอยู่ข้างหลัง overlay นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กด save ไว้ได้เลยครับ